วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า solitary นะครับผมเห็นน้องๆนี่ขอมาตั้งแต่คลิปที่พี่เล่นเกม roblox drift รถตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเห็นน้องมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ลองเล่นเกม solitary หน่อยภาพสวยนะ ภาพในเกมสวยนะ เอาจริงๆผมก็มองว่าภาพมันก็สวยดีแหละ แต่คือผมไม่ชอบสีภาพแบบนี้เลยครับ มันดูเก่าเกินไป ผมอยากให้ภาพมันแบบสีแบบแจ่มๆกว่านี้ มันจะเป็นอะไรที่แบบ คือมันจะเหมือนจริงมากกว่านี้อ่ะ อันนี้คือสีเกมรู้สึกว่ามันจืดเกินไป มาทุกคนครับ วันนี้พี่ก็จะมาลองเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูกันครับ มาดูสิครับว่าพี่เนี่ยจะ drift เกมนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเห็นน้องๆนี่ขอเข้ากันมาเยอะนะครับ พี่ลองเล่นเกม solitary หน่อย ได้เลย โอเคเดี๋ยวพี่ขอกด spawn รถก่อนนะครับ อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะขับ R35 นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยขับเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกนั่นแหละ เพราะว่าก็ยังไม่เคยเล่น โอเค spawn มาเลย นี่ GTR R35 ไปขึ้นไปเลยปุ๊บ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเกียร์ก่อน เกียร์อ่ะ เกียร์กดไม่ได้ ผมต้องมาปรับเกียร์ใหม่นะครับ เกียร์ขึ้นผมจะเป็นหมายเลข 3 เกียร์ลงจะเป็นหมายเลข 2สำหรับ handbrake จะเป็นหมายเลข 1 เราไม่ต้องใช้คลัตช์เรา drift แบบไม่ต้องมีคลัตช์เลยก็ได้ อันนี้รู้สึกว่ามุมกล้องมันใกล้เกินไป เอาประมาณนี้แล้วกันครับ โอเค มา วันนี้ก็อยู่กับผม CoNela ในเกม solitary <laughs> ไปทุกคน โอ้เอาวะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองเล่น ผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเกมที่แล้วเลยอ่ะ ไม่ได้ต่างกันมาก แบบว่าฟิสิกส์การ drift อะไม่ได้ต่างกันเลย แทบไม่ได้ต่างกันเลย เป็นไง โอ้โห เปิดมาโค้งแรกโค้งสองก็โชว์โหดไปหนึ่ง step เป็นไง โอ้โห เนียนเหมือนเรียนมา จริงๆไม่เคยเรียนนะ อันนี้มาเล่นสดๆเลย โอ้โห เทพกว่านี้มีที่ไหน มีแหละ ผม <laughs> ไม่ค่อยเทพหรอกครับ ผมก็พอเล่นได้ถูไทยๆได้อะตรงนี้ผมจะใส่เกียร์สองดึงเบรกมือนิดนึง ตรงนี้สับสามไปเลย เอาว่ะโคตรเท่โคตรหล่อ ดึงเบรกมือนิดนึงเดี๋ยวชน โอเค ได้อยู่ ตรงนี้ดึงเบรกมือลงเกียร์สองไม่งั้นจะลื่นครับ คือในเกมนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราปล่อยให้รถมันสไลด์ไปน่ะ รถมันจะสไลด์ไปเองแบบไกลมากครับ สมมุติเรา drift มาเกียร์สามแบบเนี้ยเรากำลัง drift อยู่ ถ้าเราปล่อยคันเร่งปุ๊บรถมันจะไหลไปต่ออยู่นะ รถมันไหลไปต่อ ซึ่งเราก็ต้องกะระยะรถดีๆในการ drift นะครับ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้แบบว่าความเชี่ยวชาญสักนิดนึง เอาง่ายๆคือเราก็ต้องเล่นบ่อยๆแล้วเราถึงจะจับจังหวะรถได้ อันนี้พี่ก็เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะครับ เห็นน้องๆขอมาพี่ก็เลยจัดให้เลยนะครับ อ่ะวันนี้มากับนิสสัน GT R35 ไปฮะ เสียงมันช่างดิบเถื่อนซะเหลือเกิน เอาวะพอได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวรอบนี้เราจะวิ่งตรงมาเลย ทุกคนเกมนี้มันมีแค่ด่านเดียวเหรอวะ ผมไม่เจอด่านอื่นเลยผมเข้ามามันก็มีแต่ด่านนี้ เอาวะเฮ้ย ทำไมดิฟหล่อจังวะวันนี้ เอาวะเฮ้ย นี่จ้างใครเล่นหรือเปล่า <laughs> อันนี้จ้างใครเล่นหรือเปล่า ทำไมดิฟโหดจัง นะเล่นเองชมตัวเอง อันนี้ไม่ลงเกียร์ดิฟไปเลย โอ้ยชนชนชน คือจะบอกว่าเวลาที่ผมปล่อยคันเร่งแล้วรถมันอืดไปเลยครับ คือรถมันไม่วิ่งไปต่ออ่ะ คือรอบขึ้นช้ามากสมมติเราใส่เกียร์3แล้วเราแบบปล่อยคันเร่งแบบเนี้ยคือกว่าจะเหยียบคันเร่งขึ้นนี่ก็ เฮ้ย AE86 ตามเรามา เอาวะเรามีคนดิฟด้วยแล้วยูฮู เฮ้ยมันเอาเรื่องจังวะ E86 มา เราจัดสักหน่อยแล้ว ไม่แต่คนเล่นเก่งๆนะเกมนะ เอาวะเอาวะผมมีคู่แข่งแล้วครับ ดิฟไปเร็วเกินพ่อหนุ่ม เขาให้ดิฟเขาไม่ได้ให้แข่ง นี่ยังไงปาดหน้าไปหนึ่งทีเป็นไงเอาดิ เอาดิโอ้โอ้โอ้ โอ้ต่างคนต่างไปชน อะไรอะไรอะไรไปไหน เขาให้ดิฟเขาไม่ได้ให้ชน เอ้ยพลาดพลาดพลาด เอาเข้าป่าไปมั่วแล้วโอ้โห แหม่ดิฟอะไรวะมันไม่เรียกว่าดิฟนะแบบนี้ ดิฟมันต้องแบบสไลด์ให้มันเยอะๆสไลด์ให้มันสวยงามแบบนี้นี่เขาจึงจะเรียกว่าการดิฟ โอเค โอ้เนียนเนียน ผมต้องลงเกียร์2นะถ้าผมยังใส่เกียร์3ตอนเข้าโค้งเนี่ยรถมัน จะหมุนง่ายครับ นี่วิ่งแม่ง <laughs> วนอยู่แค่นี้แหละไม่มีด่านให้เล่นละ จริงๆผมอยากไปลองเล่นด่านอื่นแต่เกมนี้ไม่มีครับ โอ้ยทำไมมันหล่อจัง โอ้โห เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วแหละครับ ใช่ไหม เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้ว อะไรจะเนียนกว่านี้อีก <laughs> หล่อเกิน เบาเบาเบาตอนนี้เบาไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ จะรีบไปไหนเราต้องการดิฟให้มันสวยดิฟเป็นศิลปะ เป็นไงโอ้โห ห้าขวบโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลองเล่นรถคันใหม่ดูเผื่อจะรู้ได้ถึงความแตกต่างว่ารถแต่ละคันมันมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหน ในการ drift อันนี้เป็น Mazda RX-7 นะครับ ก็น่าจะเป็นชุดแต่ง RE Super G นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยขับทางด้านขวา ตอนที่ผมเข้ามาเล่นตอนแรกเว้ยผมขึ้นรถไม่เป็นครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันขึ้นรถยังไง โอ้พอวิ่งทะลุรถดันขึ้นรถได้เฉยงง what the fuck งงอะไรทีเดียว อันนี้เกียร์ up เป็นเลข3เกียร์ลงเป็นเลข2 handbrake เป็นเลข1โอเคผมต้องคอยมาปรับเกียร์ตลอดแบบนี้เหรอวะ ใช่เหรอ โอ้ยเดี๋ยวเอาเมาส์ออกกันมาครับผมตัวนี้ก็อยู่กับ Spectre RX7 อยากจะบอกว่าเกมนี้มันสามารถดูคนอื่นเล่นได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว RX7 เกียร์3 drift ได้นิ่งมาก ถ้าเป็น R35 นี่คือสะบัดแบบ เข้าโค้งเข้าป่าไปนะ น่าจะเป็นเพราะว่า รอบมันสุดเร็วกว่าละมั้ง โอ้โหเนียน เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้ว เอาว่ะเข้าป่าหนึ่ง step ผมว่าเกียร์3ไปเลยดีกว่าวะเกียร์2ไม่ค่อยไหว โอ้ลื่นเลย เบรก ไม่เบรกฮะผมดึงเบรกมือแทน โอ้โห ไอ้เต้าหู้เนี่ยก็จะแบบรอ drift กับผมอย่างเดียวเลย หรือว่าผมคิดไปเองวะ drift ง่าย X7 drift ง่ายนะ แต่ผมก็ต้องลงเกียร์2หน่อยเพราะว่า ทางโค้งเล็กๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะดันแรงเหมือนกัน อู้ลุด นี่ ใครบอกว่าผม drift เกมนี้ไม่เป็นนี่พลาดแล้วนี่ผมนี่ professional บอกเลยนี่เล่นครั้งแรกกันเนี่ย <laughs> สายเลือดนัก drift มันอยู่ในตัว จับรถแค่ไม่กี่วินาทีก็ drift เป็นแล้วสายเลือดนัก drift มันอยู่ในตัวพี่อยู่แล้วไง ก็ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่ ขอพูดหน่อยละกัน โหโหดเกิน เล่นเองชมเอง แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาพากันจอดรถอยู่ครับ คือ drift ประมาณ2คน3คนแล้วก็เข้ามาแบบจอดรถไว้4-5 คน โอ้โหไม่แบบ drift แบบริมถนน ต้องตั้งใจสักเล่นสักทีหนึ่ง เล่นไปพูดไปเนี่ย control รถยากสำหรับเกมนี้นะ เกมอื่นก็เป็นเล่นไปพูดไปอะเล่นยาก มาครับไอ E86 มาอีกแล้วยูฮู เอ้ยซีมีคนไล่ตุนเรามา โห JZX 100ป่ะ JZX 100ป่ะสับ4ไปเลยจังหวะนี้ ลง3หน่อยลง3หน่อยเลยแฮะ ดิฟอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โหดไปบางที โอ้ ผมดิฟตามเขาผมดิฟไม่ได้เอาแหกแม่กำลังจะชมว่าดิฟเก่ง เอาเรื่องจัด นี่ผมจะ drift มาแบบนี้นะผมไม่แบบ drift แบบตรงไปเหมือนไอ้คนเมื่อกี้ เอ้า คนไม่ค่อยเล่นกันเลยครับเข้ามาแล้วก็มาจอดรถแบบ มาเหมือนมา meeting กันอะ เฮ้ยเอาวะเอาวะตรงนี้มีการแข่งขันเกิดขึ้นครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะไม่มีคนไทยเลยหรือไงวะมีแต่พวกฝรั่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนรถคันใหม่ดูสิ มีอะไรบ้าง S14 ชอบมาก S15 เฮ้ยเราต้องลอง S15 หน่อยละ S15 นี่พวงมาลัยทางไหนทางขวาใช่ไหม ขึ้นไปเลย แล้วผมก็ต้องมานั่งปรับเกียร์ใหม่อีกโอเคมีใครจะไปกับผมด้วยหรือเปล่า อ่ะหรือปล่อยเบรกมือก็ว่าอยู่ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ S15 นี่คือ King of Drift เลยนะ แต่คนขับนี่ไม่ King เลย เกียร์4ไปได้ไม่ใช่เกียร์3ไปได้ไม่ค่อยดีเลยไปฮะ ผมว่าน่าจะเกียร์4ต้องใช้อ่ะ โอ้โห เข้าโค้งซะอย่างโหดเลยช็อตเมื่อกี้ ตรงนี้ก็เกียร์3อ๋อ สับ4ไปเลย เกือบชน ไปลง2ก่อน4ไปเลย ดึงเบรกมือ ผมกะไว้แล้วไงผมกะระยะเข้าโค้งไว้แล้วคือมันเป๊ะ perfect มาก โอ้เอาจริงๆนะเล่นเพลินอยู่ <laughs> เล่นเพลินเลยแหละ drift คนเดียวแบบนี้ก็เพลินอยู่นะ เอาว่า เทพ CoNela comeback drift ง่ายนะสำหรับ S15 คันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปซอยนี้ดู โอ้โหพลาดนิดเดียวนิดเดียว กะไม่ค่อยถูกโอ้แล้วไปใส่เกียร์2ก็ drift ยากอะดิ กดผิด โอเค ต้องใช้สมาธิเล่นสักนิดนึง อ้าวแหกไปดิ R35 แหกไปดิ มาดู S14 พี่จะ drift เข้าโค้งเทพๆให้ดูนี่เป็นไง ไข่วะเนี่ยขึ้นรถกับพี่มิจ้าน้องสาวขึ้นรถกับพี่มิจ้าขึ้นรถกับพี่มิจ้าแล้วพี่จะพาไป drift จ้า <laughs> ไปไปไปเขาไม่ได้สนใจเราหรอก คนในนี้ไม่ได้คนดีเทพๆครับ เรานี่ไม่ได้ครึ่งเขาเลย ไปฮะนี่เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้ว <laughs> โย่ เอ้ยดึงเบรกมือโอ้โหไม่รอดครับ โหมีแต่คนเล่นโหดๆว่ะ มีแต่คนเล่นโหดๆฮะเกมนี้ ดูดิ 3-4 คันที่วิ่งมาด้วยกันเนี่ย เล่นโหดทุกคนเลย เอาดิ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  S15 ไล่มาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิแซงไปดิแซงไปดิเอาดิ เอาดิเอาดิไม่หล่อเลยโค้งนี้ เอาดิ ไล่ครับผมจี้ครับผมอ้าวคนละทาง <laughs> นึกว่าจะมาทางนี้ปะโถ นี่สกิดตูดไปหนึ่งทีแต่สตีสะเฮ้ย ก็มาเลยฮู้ฮู้ S15 ดีง่ายนะฮะนะ เอาว่ะเริ่มเข้าโค้งเป็นละ เริ่มเข้าโค้งเนียนละ อ้าวชนชนชน สับห้าไปดิสับห้าไปดิ สับสี่พอละสับห้า control รถไม่ได้ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ JZX ปะทะ S15 อ้าว S15 ผมแหกว่ะ ตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ เอาดิแซงไปดิแซงไปดิไง โค้งนี้ผมดิฟใกล้เกินไปว่ะเอาดิเอาดิตามมาดิ เอา <laughs> อะไรวะเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรถกันหน่อยวันนี้เราจะเล่นแม่งทุกคันเลย <laughs> ป่าเดี๋ยวลองคันอื่นหน่อยเอ้ยคันนี้แบบ ใส่ชุดแต่ง drift มาเลยครับ สำหรับ R32 ไปขึ้นไปเลยโอ้โหทำไมรู้สึกว่าคนมันวิ่งอืดจังเลย โอ้โหเสียงรถเพราะมากครับเสียงท่อเหมือนของจริงเลยเสียงดังแปะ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 เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตั้งค่าเกียร์ใหม่ก่อน นี่เปลี่ยนรถแต่ละทีต้องมาคอยเปลี่ยนเกียร์แบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะดีดีอยู่แต่ต้องลอง ขับ3ไปก่อน มาครับผมสำหรับ R32 เอาวะเฮ้ยธรรมดาที่ไหน เฮ้ย drift ดี drift ดี รถคือรถสไลด์ดีมาก จัดไปเลยครับไปรุ่น เฮ้ยลงเกียร์3หน่อยเกียร์4ไม่ไหววะเกียร์4มันรถมันพุ่งเกิน โอ้โหช็อตนี้สวยมาก เป็นเพราะขับคันนี้แน่นอนเลย โอ้โหตรงนี้พลาดไปนิดนึง ยังไม่ชินกับรถนะดิ เอาโค้งนี้หน่อยโค้งนี้หน่อย ถ้าผมดึงเบรกมือมาอีกนิดนึงนะ อาจจะรอเลยเนี่ย เอาวะสับ4ไป ดึงเบรกมือสับ3ลง สับ4ไป ดึงเบรกมือเฮ้ย perfect perfect แต่เมื่อกี้ผมเบารถแล้วรถมันหยุดก่อน เฮ้ย perfect โค้งนี้ บอกแล้วเริ่มมีการเรียนรู้ โค้งนี้ด้วยต้อง perfect โอ้โห หล่อเกิน เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วครับ <laughs> โอ้ยเสียหลัก โอ้หล่อเกินบางที drift โหดเกิน นี่ไง backward ไปหนึ่งที เอาโค้งนี้เอาให้เนียนๆอีก ต้องสะบัดโค้งๆกว้างๆมาแบบนี้ เอากดผิดกดผิด แล้วไปกด เกือบพลาดแล้ว มีใครจะแข่งไหมมีใครจะแข่งไหมเราเปลี่ยนโค้งหน่อย ลงเกียร์3คือเล่นเกมนี้เล่นนานๆไม่ได้ครับทุกคนปวดนิ้วครับ ต้องคอยเอารถแบบบ่อยมาก อ้าวดิฟเป็นไหมครับ เนียน ช็อตนี้ โค้งนี้ก็เนียน เป็นไงโอ้โหคนมันโหดก็ธรรมดาครับก็ไม่อยากจะคุยหรอกนะครับให้แบบ ก็ได้ <laughs> แหมพูดไปทันขาดคำชนเลย ไอ้คันนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> ผมวิ่งไปรอบหนึ่งแล้วอันนี้ยังแบบมัวแต่ถอยรถอยู่ เอาว่ะเฮ้ย เกือบ ได้อยู่ครับเอาโค้งนี้หน่อย ดึงเบรกมือ เอ้ย เอาว่ะรอว่ะ backward ว่ะ เอานี่ backward ตรงนี้หน่อย backward โชว์ น้องๆมาหน่อยเป็นไงอันนี้ไม่ได้ backward นะครับอันนี้ไม่ใช่ท่า backward นะอันนี้เป็น drift ธรรมดานั่นแหละ advance drift เขาเรียกว่า advance drift คือมันจะมุม drift มันจะสูงกว่าปกติครับมันเป็นท่า advance drift แต่ถ้า backward เนี่ยมันจะต้องแบบว่า drift แบบมาเร็ววิ่งมาเร็วแล้วก็แบบถอยหลัง drift อะ อันนี้เขาเรียกว่าท่า backward แบบถอยหลังเข้าโค้ง drift อะนั่นเขาเรียกว่าท่า backward <laughs> ทักเสาไหมเพื่อนเอามาทักเสาไหม เอาไหมเอาไหม ถอยก่อนถอยก่อนเราต้องไปเข้าเส้นก่อน เอาเดี๋ยว รถมันเกิดบ้าอะไรขึ้นโอเคไม่แข่งละมัวแต่จอดลีลากันอยู่ ไปละเดี๋ยวผมจะตาม รถคันนี้ให้ทันทุกคน มันจะทันไหมวะเนี่ย R34 ผมบอกเลยว่าผมตามทันแน่นอน โอ้โหให้ตามทันได้ยังไงมันวิ่งตรงไปเลยเอาแหกแล้ว โอ้ อะไรวะ ดึงเบรกมือ โค้งนี้ช็อตเดียว เป็นไง โอ้เมื่อกี้ถ้าผมเลี้ยวไปเลยมันน่าจะเข้าโค้งได้พอดีอันนี้ผมไปปล่อยคันเร่งก่อน มัน drift ง่ายกว่าเกมที่แล้วนะ มัน drift ง่ายกว่าเกมที่แล้วนะทุกคน เกมที่แล้วยัง drift ยากกว่านี้เลยอันนี้ถือว่า drift ง่ายนะเนี่ย แต่คือมันได้เรื่องภาพที่สมจริงไงแต่ผมไม่ค่อยชอบโทนสีเท่าไหร่ โทนสีมันดูแบบจืดๆไปถ้าสีแบบจัดจ้านกว่านี้ผมมองว่าค่อนข้างจะน่าเล่นเลย 5 ขวบก็โอเคนะครับทุกคนครับสำหรับเกม Solitary หรือว่ามันออกเสียงยังไงวะ Solitary นะ สำหรับเกม Solitary ในวันนี้ก็น่าจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากให้ผมทำ EP ต่อไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยถ้ามีคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่ทำต่อหน่อยพี่ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำให้เดี๋ยวผมจะจัดให้จัดให้จัดให้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ